เปิดศิลาคำสาปของเขมรค่ะ จารึกเอาไว้ชัดเจนนะคะว่าตกนรกมหาโกฏแช่งเอาไว้ไม่ให้กัมพูชาเจริญค่ะ เรื่องราวของคำสาปอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณค่ะ มีคนบอกว่าเรื่องมูเตลูเนี่ยเป็นวิชาของขอมในยุคโบราณที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ หลายคนเนี่ยมักจะเอามาพูดอ้างอิงกันค่ะ อย่างคำว่าโดนของเขมร นั่นก็คือวิชาคุณไสยที่น่ากลัวแขนงหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งคำสาปเนี่ยที่บอกว่ามีมาแต่โบราณเนี่ยเขาทำกันตั้งแต่ระดับชาวบ้านนะไปจนถึงราชสำนักเลยค่ะ มีเรื่องเล่าค่ะว่าลูกหลานของแตงหวานนะคะทาสผู้เป็นกบฏต่อเจ้าสุริยะวรมันที่เก้าเป็นจุดเริ่มต้นที่ปลุกคำสาปนะคะจนกัมพูชาเนี่ยโดนคำสาปนี้ไปจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว และในส่วนเรื่องราวของคำสาปแช่งนั้นนะคะที่เพจอาเซียนมองไทยค่ะเขาได้บรรยายเนื้อหาเอาไว้ว่าคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งสำหรับผู้ที่ทำลายฐานของพระศิวะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาอ้างอิงมาจากปราสาทตาเมือนธมค่ะ มีศิลาจารึกจานเอาไว้เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งแห่งอาณาจักรพระนครค่ะ เนื้อหาเนี่ยกล่าวว่าแต่งตั้งข้าราชการข้าทาสและก็การใช้สิ่งของค่ะ ช่วงท้ายๆของจารึกเนี่ยมีบันทึกถึงพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งนะคะ ประทานเงินทองเอาไว้ แล้วเอาไว้ที่ฐานของพระศิวะค่ะ แล้วก็มีคำสาปแช่งสำหรับผู้ที่ทำลายฐานด้วยว่าให้ตกนรกไปจนสิ้นกาลมหาโกฏนะคะ นี่คือคำสาปแช่งค่ะ ปราสาทตาเมือนธมนี้นะคะเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในกลุ่มโบราณสถานตาเมือนค่ะ เป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะคะ ศิลปะขอมสมัยบาปวนค่ะ อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ ประกอบไปด้วยปราสาทประธานที่หันหน้าไปทางทิศใต้ ปราสาทบริวารอีกสององค์ บรรณาลัยสองหลัง ระเบียงคดแล้วก็สระน้ำด้านข้างค่ะนักวิชาการบางท่านค่ะ มองแค่เพียงผิวเผินนะคะ ก็นึกว่าการทำลายฐานดังกล่าวนี้มันก็แค่ทำลายฐานขององค์พระศิวะในปราสาทตาเมือนธมเท่านั้นนะคะ แต่มองเข้าไปลึกซึ้งเนี่ยเขาบอกว่าแอดมินของเพจนี้นะคะ เชื่อว่าพระเจ้าสุริยะวรมันเนี่ยได้สาปแช่งถึงผู้ที่ทำลายราชวงศ์มหิธรปุระของพระองค์ด้วยค่ะ เพราะแน่นอนค่ะว่าผู้ที่จะไปทำลายฐานของพระศิวะได้ก็น่าจะเป็นคนที่เข้ามาโค่นล้มนั่นเองใช่ไหมคะ เนื่องจากคติของกษัตริย์ของโบราณเนี่ยเขาถือว่าพระองค์เป็นอวตารของพระศิวะค่ะ การทำลายฐานเนี่ยก็เหมือนกับการทำลายพระองค์ไปด้วยแบบนั้นนะคะ ตัวอย่างจากปราสาทพระวิหารค่ะที่สันนิษฐานกันว่าเป็นศาสนสถานลัทธิไสยวนิกายนะคะ ก็มีศิวลึงค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ แล้วนอกนั้นเนี่ยคำสาปแช่งของผู้ทำลายฐานของพระศิวะก็ไม่ได้หมายถึงแค่ทำลายฐานขององค์พระศิวะที่ปราสาทตาเมือนธม แต่ว่ามันหมายรวมไปถึงการทำลายฐานของพระศิวะอวตารนั่นก็คือโค่นล้มราชบัลลังก์ค่ะทำลายราชวงศ์มหิธรปุระไม่ให้เป็นที่อวตารของพระศิวะได้อีกต่อไปนั่นเองค่ะแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้เชื่อเรื่องคำสาปนะคะเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์อะไรต่างๆนะคะแต่ว่ามันก็มีเรื่องให้น่าสังเกตค่ะว่านับตั้งแต่ที่ตระช็อกปะแอมหรือพระเจ้าแตงหวานนั้นโค่นล้มราชบัลลังก์ไปนะคะซึ่งต้องบอกว่าพระเจ้าแตงหวานเนี่ยเป็นข้าทาสปลูกแตงแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าได้ขึ้นมาโค่นล้มราชวงศ์เนี่ยสังหารพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าค่ะซึ่งที่บอกว่าเชื่อกันว่าเป็นศิวะอวตารมานะคะชีวิตของชาวเขมรนับตั้งแต่วันนั้นนะคะไม่ต่างจากสภาพตกนรกค่ะราวกับเป็นคำสาปที่หลายคนเชื่อว่าเขมรนั้นโดนคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันเข้าไปแล้วค่ะโดยมีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้อย่างนี้ค่ะว่าข้อหนึ่งพวกเขาถูกทำลายย่อยยับ ข้อสองพวกเขาตกอยู่ภายใต้อานัตของผู้อื่นตั้งแต่อดีตและในปัจจุบันก็ตกอยู่ใต้บัญชาของทาสพวกเขาอีกทีหนึ่งกษัตริย์แล้วก็ตระกูลประชอกประเอมตกอยู่ภายใต้การควบคุมปกครองของชั้นไพร่ฮุนเซนค่ะข้อสามก็คือพวกเขาจะทำการเข่นฆ่าล้างผลาญกันเองวนลูปไปตลอดกาลค่ะเพราะการแย่งชิงอำนาจกันอย่างเหตุการณ์โพพจสังหารหมู่ล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าที่ทุ่งสังหารเขมรสี่ฝ่ายก็รบกันเองค่ะข้อสี่พวกเขาจำต้องตกเป็นทาสของชนชาติอื่นตลอดไปไม่มีวันได้อิสระไม่ว่าจะจากสยามจากฝรั่งเศสหรือจากจีนค่ะข้อห้าก็คือพวกเขาจะต้องเผชิญต่อภัยอุปสรรคจวบจนความวุ่นวายแล้วก็ธรรมชาติที่เลวร้ายเสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมภัยแล้งพายุแล้วก็จะพบอยู่แบบนี้ทุกปีข้อหกพวกเขาจะไม่มีวันได้เป็นอิสระ และหากต่อกรกับลูกหลานของขอมพวกเขาก็จะไม่มีวันได้รับชัยชนะด้วยไม่ว่าจะเป็นสงครามที่ปราสาทเขาพระวิหารหรือตาทมปราสาทตาควายแล้วก็ที่เนินสามห้าศูนย์ก็แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าแม้ว่าพวกเขาจะลอบกัดเล่นข้างหลังพวกเขาก็จะปราชัยคือพ่ายแพ้ไปนะคะข้อเจ็ดก็คือเขาจะไม่มีวันเจริญเขาจะล้าหลังเขาจะไม่มีวันพัฒนาเขาจะไม่สามารถมีความคิดสร้างสรรค์และเขาก็จะกล่าวโทษด้วยว่าเป็นเพราะตระกูลขอมค่ะสยามได้กระทำให้เขาเป็นอย่างนั้นโดยไม่หันกลับมาดูว่าตัวเองทำอะไรไว้ทางรายการเรานะคะก็อยากจะรู้ค่ะคุณผู้ชมว่าถ้อยคำนั้นนี่มันเป็นยังไงนะคะก็เลยลองไป search ดูนะคะที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะคะมีหลักศิลาจารึกของปราสาทตาเมือนธมค่ะคุณผู้ชมนี่ในภาพเลยนะคะสรุปว่า ศิลาชิ้นหนึ่งเนี่ยมีคำสาปอยู่จริงๆคุณผู้ชมคาดว่า จากจารึกเนาะอาจจะมีอีกหลายแผ่นก็ได้แต่ว่าด้วยกาลเวลาอันยาวนานนะมันก็จะอ่านเนื้อความได้แค่บางส่วนค่ะตรงนี้ค่ะเขาระบุเอาไว้นะคะว่าข้อความจารึกด้านที่สองมีการสาปแช่งพวกข้าทาสที่อยู่อาศัยมาก่อนค่ะให้พวกเขาตกนรกเพราะเขายุยงข้าทาสด้วยกันให้กระด้างกระเดื่องส่วนบรรทัดที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า นะคะกล่าวถึงพระเจ้าศรีสุริยวรมันค่ะได้ประทานเงินทองบรรจุไว้ที่ฐานอันมั่นคงของพระศิวะอ่าตรงนี้ตรงที่เล่าให้ฟังนั่นเองทั้งยังได้สาปแช่งผู้ทำลายฐานนี้ให้ตกนรกสิ้นกาลมหาโกฏอ่าตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ที่เพจเขาเล่าเอาไว้นะคะ คือสิ้นกาลมหาโกฏมันก็คงจะเนิ่นนานชั่วกัปชั่วกัลป์แล้วค่ะเรื่องคำสาปที่พบเนี่ยมันมีส่วนแค่นี้นะคะแต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าแตงหวานเนี่ยมากน้อยอะไรขนาดไหนยังไม่เห็นมีนักวิชาการอะไรออกมาพูดนะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อกันค่ะคุณผู้ชมแต่อย่างน้อยๆค่ะตรงนี้มันก็เป็นหลักฐานค่ะว่ากษัตริย์ของโบราณแล้วก็ในราชสำนักนะเขามีการจารึกคำสาปแช่งเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่จริงๆส่วนเรื่องวิธีจะถอนหรือว่าจะแก้คำสาปเนี่ย ยังไม่มีใครออกมาพูดนะคะยังไม่มีใครระบุไว้มีแต่ข้อสันนิษฐานว่าก็คงจะต้องคืนราชบัลลังก์ไปแบบว่าคนที่มีเชื้อสายดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยให้กลับขึ้นมาเป็นกษัตริย์อีกก็ถึงจะพ้นคำสาปเนาะอันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะคุณผู้ชมแล้วก็การโค่นล้มราชบัลลังก์เนี่ยเชื่อว่าตระกูลนะคะสายตรงเนี่ยก็คงจะสูญสิ้นกันไปหมดแล้วแหละ คือตรงนี้ค่ะถ้าหากว่าหาไม่ได้เนี่ยแล้วคำสาปมันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยการตกนรกเนี่ยก็คือการตกนรกสิ้นมหาโกฏนะคะซึ่งก็ยาวนานชั่วกัปชั่วกัลป์นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคือเป็นล้านล้านปีคือหลายล้านปีแบบนั้นนะคะเรื่องนี้ค่ะคนที่เข้ามาอ่านข้อมูลที่เพจมีการคอมเมนต์กันนะคะเป็นความคิดเห็นที่หลากหลายเลยนะคะอาทิเช่นความเห็นที่หนึ่งบอกว่าใช่ครับพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งก็คือผู้สร้างปราสาทหินพิมายแล้วก็เป็นต้นแบบให้เจ้าสุริยวรมันที่สองใช้สร้างนครวัดกษัตริย์เมืองพระนครราชวงศ์มหิธรปุระล้วนสืบเชื้อสายมาจากเมืองพิมายอันเป็นเมืองหลวงแห่งแรกก่อนจะย้ายไปสร้างนครวัดคนพิมายและอีสานใต้ของไทยคือลูกหลานของขอมส่วนเขมรในปัจจุบันก็คือลูกหลานแตงหวานทาสผู้เป็นกบฏต่อเจ้าสุริยวรมันที่เก้าอีกทีนึงโอ้โหอันนี้ความรู้ให้มาแน่นเลยนะคะคอมเมนต์ที่สองบอกว่าคำสาปสมัยโบราณเนี่ยมันน่ากลัวนะซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วเราว่ามันจะเป็นแบบนี้อีกต่อไปอ่าไม่มีวันลบคำสาปได้นั่นเองคอมเมนต์สามบอกว่าจริงมากๆและจากนี้ต่อไปเขมรกัมพูชาจะสิ้นชาติอย่างถาวรเพราะว่าเคลมเอาวัฒนธรรมของไทย ตกเป็นทาสทางวัฒนธรรมของไทยชั่วลูกชั่วหลาน วงเล็บนะคะ ในปัจจุบันอยากเป็นไทยจนตัวสั่น หารู้ไหมว่าเป็นได้แค่เงาเท่านั้น ซึ่งก็ไม่เคยคิดที่จะค้นหาความจริง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้แตกต่างจากไทยนะคะ อันนี้เขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ดังนี้ค่ะ